เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นประธานในงานแถลงข่าวเปิดตัวบทเพลงพิเศษ และมิวสิกวิดีโอ เธอคือพลังของฉัน ในโอกาสครบรอบ 45 ปีปตท.ที่ได้เบิร์ด-ธงไชยแม็กอินไตย์ศิลปินขวัญใจคนไทยทุกวัย และอิ้งค์วรันธร เปานิล ศิลปินยอดนิยม ร่วมเป็นตัวแทนปตท.ถ่ายทอดบทเพลงขอบคุณคนไทยสำหรับพลังใจ และการสนับสนุนอันดีที่มีให้กันตลอด 45 ปีที่ผ่านมา นับเป็นครั้งแรกที่ศิลปินสองวัยระดับแถวหน้าของประเทศที่อยู่ในใจของคนไทยได้ร่วมงานกันเพื่อส่งมอบความสุขให้คนไทย โดยมีผู้บริหารและพนักงานปตท.รวมทั้งผู้บริหาร GMM Grammy เข้าร่วมงาน ณ อาคารปตท.สำนักงานใหญ่
รู้สึกดีๆให้กันแบบนี้เรื่อยไป ทุกๆวันยังมีแรงยืน
ที่มาของการจัดทำเพลงในครั้งนี้นะครับ ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 45 ปีของปตท.นะครับ เราก็อยากจะมีบทเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับปตท.เนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมา ก็ได้ ความร่วมไม้ร่วมมือนะฮะของไม่ใช่เฉพาะพนักงานปตท.ของคนไทยทุกคนนะครับ จนทำให้ประเทศเราในวันนี้จริงๆแล้วนะครับ วิกฤตพลังงานเนี่ย ที่เกิดขึ้น แต่ประเทศไทยเราก็ไม่มีการขาดพลังงานในการใช้นะครับในช่วงปัจจุบันนะครับ ก็อยากจะมีบทเพลงอันนี้เนี่ย ส่งมอบถึงกำลังใจส่งมอบถึงความขอบคุณ กับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ แน่นอนครับคือที่ผ่านมาเราก็สร้างความมั่นคงในด้านพลังงานให้กับประเทศนะครับ จนมาถึงจุดหนึ่งในวันนี้ประเทศก็มี และโลกนะฮะก็มีจุดเปลี่ยนในทางด้านพลังงาน มีพลังงานรูปแบบใหม่ๆ เข้ามาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นปตท.เองเราก็มีการปรับวิสัยทัศน์นะครับใหม่ที่เรียกว่า Powering Life with Future Energy and Beyond เราจะเป็นพลังขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต นั่นหมายถึงว่าเราจะลงไปศึกษาลงไปทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแห่งอนาคตในทุกรูปแบบ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานประเทศ และมีคำว่า Beyond นะฮะ Beyond ก็คือว่าปตท.จะมีการก้าวไปสู่ วงการที่เรียกว่านอกพลังงานนะแต่ว่าธุรกิจที่เราจะก้าวไปเป็นธุรกิจที่จะสามารถสร้าง New S Curve ใหม่ให้กับประเทศนะประเทศต้องการ New S Curve ประเทศต้องการการลงทุนใหม่ๆ ก็ปตท.ก็จะขอเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่จะ ก้าวไปลงทุนนะในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆให้กับประเทศครับ
สำหรับอิงเองนะคะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับปตทนะคะ แล้วก็พี่เบิร์ดด้วยนะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนเป็นแบบอย่างในการเป็นศิลปินให้เราอยู่แล้วเงี้ยค่ะ แล้วก็ปตทก็เป็นเหมือนหนึ่งในองค์กรที่เราเองก็เชื่อมั่น แล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาร้องเพลง 45 ปีปตทให้นะคะ ก็ happy มากค่ะ
ของพี่เบิร์ดก็คือเหมือนกับน้องอิงเลยนะครับก็คือ ไหนๆปตทครบรอบ 45 ปีนะครับแล้วก็กว่าจะครบ 45 ปีนะครับเราต้องเจอปัญหาอะไรมากมายนะครับแล้วก็เราได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายต้องข้ามผ่านอุปสรรคมากมายและยังมีอีกมากมายนะครับที่เราจะต้องทำกันต่อไปอีกขอให้เป็นกำลังใจให้ปตทด้วยนะครับ
โดยสามารถรับฟังได้ทางแอปพลิเคชัน Music Streaming ชั้นนำ เช่น เพลิน จุก พร้อมกับกิจกรรมต่อเนื่องจากบทเพลง อาทิ กิจกรรมร่วมสนุกผ่านคลิปวิดีโอสั้น TikTok เพื่อแสดงความคิดสร้างสรรค์ ส่งพลังและความรู้สึกที่ดี การจัดทำเสียงเพลงเรียกเข้า และเสียงเพลงรอสาย Line Melody ตลอดจนภาพยนตร์โฆษณาในวาระครบรอบ 45 ปี ที่สื่อสารถึงการสนับสนุน และอยู่เคียงข้างกันของปตท ในฐานะองค์กรพลังงานของไทยที่อยู่ร่วมกับคนไทย